สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนในสัปดาห์นี้เราจะมีการทำแบบประเมินความพร้อมในการเรียนรู้ทักษะพื้นฐานตามศาสตร์ต่างๆในสาระที่สี่สิ่งต่างๆรอบตัวและในวันนี้คุณครูจะพาเด็กๆมาทำแบบประเมินความพร้อมในการเรียนรู้วิชาคณิตศาสตร์หน้าที่สามสิบเอ็ดและสามสิบสองกันนะคะวิชาที่สองวิชาวิทยาศาสตร์หน้าสามสิบสาม สามสิบสี่ค่ะแต่ก่อนที่เราจะไปทำแบบประเมินคุณครูจะพาเด็กๆมาทำสมาธิกันนะคะเพื่อเด็กๆจะได้มีสมาธิในการทำแบบประเมินมากขึ้นนะคะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปทำสมาธิกันได้เลยค่ะ
เราคือใบไม้ต้นเดียวกัน
เราคือใบไม้ต้นเดียวกัน
เวลามีมาให้เราได้ใช้ร่วมกัน เราคือใบไม้ต้นเดียวกัน
เราคือลูกคลื่นทะเลเดียวกัน
เราคือลูกคลื่นทะเลเดียวกัน
เวลามีมาให้เราได้ใช้ร่วมกัน เราคือลูกคลื่นทะเลเดียวกัน เราคือดวงดาวฟ้าเดียวกัน
เราคือดวงดาวฟ้าเดียวกัน
เวลามีมาให้เราได้ใช้ร่วมกัน เราคือดวงดาวฟ้าเดียวกัน
We are the leaf of one tree. We are the wave of one sea. The time has come for all to live as one. We are the star of one sky.
เราคือใบไม้ต้นเดียวกัน เราคือใบไม้ ต้นเดียวกัน เวลามีมาให้เราได้ใช้ร่วมกัน เราคือใบไม้ต้นเดียวกัน เราคือลูกคลื่นทะเลเดียวกัน เราคือลูกคลื่นทะเลเดียวกัน เวลามีมาให้เราได้ใช้ร่วมกัน เราคือลูกคลื่นทะเลเดียวกัน เราคือดวงดาวฟ้าเดียวกัน เราคือดวงดาวฟ้าเดียวกัน เวลามีมาให้เราได้ใช้ร่วมกัน เราคือดวงดาวฟ้าเดียวกัน
เราคือใบไม้ต้นเดียวกัน เราคือลูกคลื่นทะเลเดียวกัน เราคือดวงดาวฟ้าเดียวกัน
เด็กๆได้ทำสมาธิกันไปแล้วเป็นอย่างไรกันบ้างคะ สมองปลอดโปร่งมีสมาธิมากขึ้นกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปทำแบบประเมินความพร้อมได้เลยค่ะ
วิชาคณิตศาสตร์ หน้าที่ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง ก่อนที่เราจะเริ่มทำแบบประเมิน เรามาอ่านคำสั่งพร้อมกันก่อนนะคะ ขีดกากบาททับคำตอบที่ถูกต้อง ข้อที่หนึ่ง ให้เด็กๆสังเกตรูปภาพนะคะ จงนับจำนวนของภาพ ภาพสามเหลี่ยม สีแดงมีจำนวนเท่าไหร่คะ แล้วก็มาดูภาพสี่เหลี่ยมสีน้ำเงินบ้าง ในรูปภาพนะคะ ว่ามีจำนวนเท่าไหร่ แล้วเรามาดูภาพวงกลมสีเหลืองในรูปภาพนะคะ ว่ามีจำนวนเท่าไหร่ ให้เด็กๆสังเกตที่รูปภาพแล้วนับจำนวน แต่ละสีที่เขาให้มานะคะ แล้วเราก็กากบาทลงไปในคำตอบที่ถูกต้องนะคะ กอไก่ ขอไข่ คอควายนะคะ ให้เด็กๆสังเกตให้ดีนะคะ แล้วกากบาทคำตอบลงไปค่ะ ข้อที่สอง ตัวเลือกใดคือความยาวที่ถูกต้องของดินสอ ให้เด็กๆสังเกตดินสอที่เขาให้มานะคะ แล้ววัดค่ากับไม้บรรทัดว่ามีความยาวเท่ากับเท่าไหร่นะคะ แล้วให้เรามาดูคำตอบที่เขาให้มานะคะกอไก่ดินสอสีแดง มีความยาวเท่ากับแปดเซนติเมตร ขอไข่ดินสอสีเหลือง มีความยาวเท่ากับสามเซนติเมตร คอควายดินสอสีเขียวยาวห้าเซนติเมตร ให้เด็กๆสังเกตดินสอนะคะ แล้วเราวัดค่าของดินสอ อ่า ดินสอสีไหนตรงกับคำตอบที่ถูกต้องแล้วให้เด็กๆกากบาทลงไปนะคะ ข้อที่สาม เด็กๆช่วยนับจำนวนสิ่งของที่มีสีสันสวยงาม แล้วขีดกากบาทลงในช่องสี่เหลี่ยมที่มีค่าจำนวนมากกว่า ค่ะ ภาพแรกนะคะ เป็นภาพแครอทนะคะ ให้เด็กๆนับจำนวนแครอทนะคะ ว่ามีจำนวนเท่าไหร่นะคะ ค่ะ แล้วให้เราต่อไปเราไปนับภาพจำนวนถั่วลันเตาบ้างนะคะ ว่ามีจำนวนเท่าไหร่นะคะ ค่ะ เมื่อเด็กๆได้นับจำนวนกันไปแล้วนะคะ เด็กๆก็มาดูสิคะว่าสองจำนวนนี้จำนวนไหนที่มีค่ามากกว่ากัน แล้วให้เด็กๆกากบาทคำตอบลงไปนะคะ ข้อที่สี่ ตัวเลือกใดใส่เครื่องหมายกากบาทใต้ช่องตัวเลขที่มีจำนวนมากกว่าได้ถูกต้อง กอไก่ จำนวนสามสิบสอง และจำนวนยี่สิบสาม สามสิบสอง มีจำนวนมากกว่ายี่สิบสาม ขอไข่ จำนวนสี่สิบหก และจำนวนสี่สิบเก้า สี่สิบหก มีค่าน้อยกว่าสี่สิบเก้า คอควาย จำนวนสิบเจ็ด และจำนวนสิบเอ็ด สิบเอ็ด มีค่าน้อยกว่าจำนวนสิบเจ็ด ข้อใดถูกต้องให้นักเรียนกากบาทคำตอบลงไปให้ถูกต้องนะคะ ข้อที่ห้า เครื่องบินเดินทางได้ระยะทางเป็นเส้นต่อกันจำนวนกี่เส้น ให้เด็กๆสังเกตนะคะจำนวนเครื่องบินในการเดินทางนะคะ ว่ามีเท่าไหร่นะคะ ให้เด็กๆนับคำตอบระยะทางไว้นะคะ แล้วเรามาฟังคำตอบนะคะกอไก่ สิบเจ็ด ขอไข่ สิบแปด ควาย สิบเก้า เด็กๆนับได้จำนวนเท่าไหร่แล้วให้เด็กๆกาคำตอบลงไปให้ถูกต้องนะคะ ข้อที่หก ตัวเลือกใดแสดงผลการนับรถครั้งละห้าที่นำมาเติมลงในช่องสี่เหลี่ยม แล้วได้คำตอบที่ถูกต้อง มีต้นไม้อยู่ยี่สิบต้น ลดลงไปห้าต้น เหลือสิบห้าต้น มีต้นไม้สิบห้าต้น ลดลงไปห้าต้น เหลือต้นไม้สิบต้น มีต้นไม้สิบต้น ลดลงไปห้าต้น เหลือต้นไม้ทั้งหมดห้าต้น ในช่องสี่เหลี่ยมที่หายไป ให้เด็กๆดูคำตอบกอไก่ขอไข่คอควายนะคะกอไก่สิบต้น ขอไข่ห้าต้น คอควายสิบห้าต้น ข้อไหนเป็นคำตอบที่ถูกต้องให้เด็กๆกากบาทลงไปให้ถูกต้องค่ะ ข้อที่เจ็ด ตัวเลือกในข้อใดถูกต้อง มองเห็นจรวดสีแดงจำนวนห้าลำ มองเห็นจรวดสีน้ำเงินจำนวนสี่ลำ ห้าบวกสี่เท่ากับเท่าไหร่คะเด็กๆ ให้เด็กๆนับจำนวนนะคะ ผลรวมที่มองเห็นทั้งหมดนะคะ เรามาดูคำตอบสิคะว่าเขาคำตอบไหนที่ถูกต้อง กอไก่ห้าบวกสี่เท่ากับเก้า ขอไข่ห้าบวกห้าเท่ากับสิบ คอควายสี่บวกสามเท่ากับเจ็ด คำตอบข้อไหนเป็นคำตอบที่ถูกต้องแล้วให้เด็กๆกากบาทคำตอบลงไปให้ถูกต้องค่ะ ข้อแปด ตัวเลือกในข้อใดถูกต้อง นักท่องเที่ยวถ่ายภาพทั้งหมดเจ็ดภาพ ภาพหล่นตกพื้นไปสี่ภาพ เจ็ดลบสี่เหลือภาพอยู่บนกระดานกี่ภาพ กอไก่สี่ลบสามเท่ากับหนึ่ง ขอไข่เจ็ดลบสี่เท่ากับสาม คอควายเจ็ดบวกสี่เท่ากับสิบเอ็ด คำตอบข้อไหนถูกต้องให้เด็กๆกากบาทคำตอบลงไปให้ถูกต้องค่ะ ต่อไปข้อเก้า เติมตัวเลขในโจทย์ปัญหาและเติมคำตอบให้ถูกต้อง ข้อที่เก้า ในร้านขายรถจักรยานสีชมพูจำนวนห้าคัน สีฟ้าจำนวนสี่คัน รวมมีจักรยานทั้งหมดกี่คัน วิธีทำ จักรยานสีชมพูมีห้าคัน สีฟ้ามีกี่คันคะ รวมมีจักรยานห้าบวกสี่เท่ากับกี่คันคะ แล้วให้ใส่คำตอบลงไปให้ถูกต้องค่ะ ข้อที่สิบ ร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้า มีพัดลมที่ขายทั้งหมดเก้าตัว ขายไปแล้วทั้งหมดห้าตัว เหลือพัดลมทั้งหมดกี่ตัว เก้าลบห้าเท่ากับเท่าไหร่คะ คำตอบให้เด็กๆใส่คำตอบลงไปให้ถูกต้องด้วยค่ะ วิชาวิทยาศาสตร์ ก่อนที่เราจะเริ่มทำแบบประเมิน เรามาอ่านคำสั่งกันก่อนนะคะ ขีดกากบาททับคำตอบที่ถูกต้อง ข้อที่หนึ่ง ตัวเลือกใดคือสีที่ได้จากการผสม สีแดงบวกสีเหลือง กอไก่ สีเขียว ขอไข่ สีส้ม คอควาย สีม่วง ข้อใดคือคำตอบที่ถูกต้องให้เด็กๆกากบาทลงไปนะคะ ข้อที่สอง ตัวเลือกใดคืออุปกรณ์ที่ใช้ในการทำสวน กอไก่ จอบ ขอไข่ ค้อน คอควาย เลื่อย ให้เด็กๆกากบาทคำตอบที่ถูกต้องลงไปนะคะ ข้อที่สาม คุณแม่จะซักเสื้อที่อยู่ในตะกร้า และทำความสะอาดฝุ่นบนโซฟา เด็กๆคิดว่าคุณแม่ควรเลือกใช้สิ่งใด กอไก่ ตู้เย็นกับเครื่องดูดฝุ่น ขอไข่ เครื่องซักผ้าและเครื่องดูดฝุ่น คอควาย กรรไกรและเครื่องซักผ้า ให้เด็กๆเลือกคำตอบแล้วกากบาทลงไปให้ถูกต้องนะคะ ต่อไปข้อที่สี่ ถ้าต้องการเดินทางทางน้ำควรใช้ยานพาหนะใดจึงจะเหมาะสม กอไก่ เรือ ขอไข่ มอเตอร์ไซค์ คอควาย รถยนต์ ให้เด็กๆเลือกคำตอบที่ถูกต้องแล้วกากบาทลงไปนะคะ ข้อห้า ตัวเลือกใดเป็นการเรียงลำดับตำแหน่งของการเกิดสุริยุปราคาที่ถูกต้อง กอไก่ ดวงอาทิตย์ โลก ดวงจันทร์ ขอไข่ ดวงจันทร์ ดวงอาทิตย์ โลก คอควาย ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ โลก ให้เด็กๆกากบาทคำตอบที่ถูกต้องลงไปนะคะ ข้อที่หก อุปกรณ์ในข้อใดที่เด็กๆสามารถได้ยินเสียงและมองเห็นภาพไปพร้อมๆกัน กอไก่ กล้องถ่ายรูป ขอไข่ วิทยุ คอควาย โทรทัศน์ ค่ะ ให้เด็กๆดูคำตอบที่ถูกต้องแล้วกากบาทลงไปนะคะ ข้อที่เจ็ด ตัวเลือกใดไม่ใช่อุปกรณ์ของชาวไร่ชาวสวน กอไก่ ตะกร้า ขอไข่ ฟุตบอล คอควาย จอบ ให้เด็กๆดูคำตอบที่ถูกต้องแล้วกากบาทลงไปนะคะ ข้อที่แปด ภาพเครื่องซักผ้าที่กำหนดให้ประกอบมาจากชิ้นส่วนใด ในตัวเลือกใด ให้เด็กๆสังเกตเครื่องซักผ้านะคะว่ากอไก่ขอไข่คอควาย ชิ้นส่วนไหนเป็นชิ้นส่วนของเครื่องซักผ้าที่เขากำหนดมานะคะ แล้วกากบาทลงไปนะคะ ข้อที่เก้า ขีดกากบาททับภาพที่มีทิศทางต่างจากภาพอื่น ให้เด็กๆสังเกตภาพใบโพธิ์นะคะ แล้วกากบาทคำตอบที่ถูกต้องลงไปนะคะ ต่อไปข้อสิบ ขีดกากบาททับจุดที่ภาพ A ต่างจากภาพ B จำนวนหนึ่งจุด ให้เด็กๆสังเกตภาพ A และภาพ B นะคะ ว่าภาพไหนที่แตกต่างกันนะคะ แล้วเด็กๆก็กากบาทลงไปให้ถูกต้องนะคะ
เด็กๆ อย่าลืมทำแบบประเมินความพร้อมด้วยตนเองนะคะ และตรวจสอบความถูกต้องให้เรียบร้อย และส่งให้คุณครูประจำชั้นในรายส่วนตัวด้วยนะคะ เพื่อให้คุณครูได้ตรวจคะแนนเด็กๆนะคะ และในวันพรุ่งนี้เด็กๆจะมีการทำแบบประเมินความพร้อมด้วยการสองวิชานะคะ เด็กๆเตรียมตัวให้พร้อมนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ